เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัดท้ายบทที่ 4 ข้อที่ 19 นะครับ จากรูปเรากำหนดให้สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มี AB AB กับ BC ขนาดเท่ากันนะครับ มี B boy เนี่ยมีขนาดมุมคือ 84 องศา จุด DEF เป็นจุดที่อยู่บน AB อยู่บนAC แล้วก็อยู่บน BC ตามลำดับ โดยที่กำหนดให้ AD dog เนี่ยยาวเท่ากันกับ EC นะครับ และก็ AE ยาวเท่ากันกับ FC จงหาขนาดของมุม DFE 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 คือมุมนี้ โอเค พร้อมนะครับในข้อนี้ ข้อนี้ก็น่าจะอาศัยแค่สมบัติสามเหลี่ยมหน้าจั่วธรรมดานะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ขั้นที่ 1 เริ่มต้นจาก AB กับ BC ก่อน เมื่อกี้โจทย์บอกว่าเท่ากันใช่ไหม AB กับ BC ยาวเท่ากัน ก็แปลว่ามุมที่ฐานเนี่ยก็ต้องมีขนาดเท่ากันใช่ป่ะ ซึ่งจริงๆเราสามารถหามุมที่ฐานได้ใช่ไหมครับ พี่เก็บไว้ก่อน เก็บมุมนี้ไว้ก่อนนะ สมมติว่าพี่ยังไม่หา เดี๋ยวค่อยหาก็ได้ เราสังเกตเห็นอะไรไหมครับ พอเราเขียนมุมปุ๊บเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันควรจะกระตุ้นเราปุ๊บโห2ขีดใช่ไหม2ขีดฟ้า2ขีดฟ้า มีมุม มีมุม มี3ขีด สีแดง ใช่เปล่า ก็แสดงว่าสามเหลี่ยม2รูปเนี่ยเท่ากันทุกประการใช่ไหมครับ สามเหลี่ยม ADE เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมCEF ใช่ไหมครับ เหตุผลก็คือเป็นด้านมุมด้านดมดว่าไป เพราะฉะนั้นมุมที่สมในกันก็ต้องมีขนาดมุมเท่ากัน มันก็ต้องเอามุมที่มันดูเกี่ยวข้องกับจุด F เราใช่ไหม F ของเราเนี่ยมันดูสัมพันธ์กับสามเหลี่ยม DEF มันก็ดูน่าจะเอามุมนี้กับมุมนี้ดีกว่านะ มุมนี้เป็น2ขีดแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ต้อง2ขีดด้วย ประเด็นถัดไปแล้วไงต่อครับ แล้ว เขียนมุมด้านที่3ด้วยก็ได้นะครับ อันที่3สมมุติว่าเป็น3ขีดนะ อันนี้ก็ต้อง3ขีดใช่ไหม มาใกล้หมดละ สังเกตอะไรต่อดี อย่างน้อยเนี่ยเรามี3ขีดสีฟ้า เรามี2ขีดสีดำ เราก็ควรจะพอเดาได้ใช่ไหมครับว่า เฮ้ยมุมที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ย สามมุมนี้มันรวมกันกลายเป็นเท่าไหร่180สามมุมนี้รวมกันกลายเป็นเท่าไหร่180เพราะฉะนั้นมันมา2มุมแล้วมันมา2ขีดใช่ไหมมันมา3ขีดแล้วมันก็ต้องเหลือ1ขีดเนี่ย1ขีดก็ต้องเป็นมุมตรงนี้ นี่พี่ไม่ได้เขียน เป็นขั้นๆเลยนะ <laughs> คงไม่สับสนกันนะครับ <laughs> ลำดับต่อไป สองมุมนี้มันดูสัมพันธ์กันยังไงดีครับ มองออกไหม มันคือการอาศัยความเท่ากันทุกประการอีกเช่นเดียวกันสามเหลี่ยม ADE กับสามเหลี่ยม CEF เนี่ยเท่ากันทุกประการก็แปลว่า ด้านนี้ครับเป็นด้าน1ขีดก็ได้ก็ต้องเท่ากันกับด้าน EF นะ DE กับ EF ก็ต้องยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้น โอเคเราก็ต้องหามุมนี้ละมุมสีน้ำเงินเนี่ยนะครับหาได้ถูกไหมเพราะว่ามันกลายเป็น84ฐานที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องรวมกันให้ได้180นะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ตั้งเลยไม่ต้องตั้งสมการก็ได้มุมนี้ต้องเท่ากันกับ180องศา ลบอยู่กับ84องศาแล้วทั้งหมดหารออกด้วย2ใช่ไหมครับ ข้างบนลบกันกลายเป็น96 96หารครึ่งได้เท่ากันกับ48มุมน้ำเงินเป็นมุม48องศา ถูกไหมมุมน้ำเงินเป็นมุม48องศาพี่อยากจะหามุมสีแดงทำไง พี่ก็บอกเลยนะครับ เราอาจจะต้องกำหนดเป็นมุม x แล้วกันนะตรงนี้เป็น x ตรงนี้ก็ต้องเป็น x ถูกไหมสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับมีผลรวมมุมภายในกลายเป็น180ก็ตั้งสมการ 2x บวกอยู่กับ48องศา มีค่าเท่ากันกับ180องศา ย้าย108ย้าย48ไปลบได้132 2x มีค่าเท่ากันกับ132เพราะนั้น x เอาไปหาร x ก็ตอบ66นะครับ ซึ่ง x ก็คือมุม DFE โอเคนะก็ตอบ62องศาเลย ตอบ66องศาเลย เอาใหม่นะ ควรจะพูดใหม่สักครั้งหนึ่ง ขั้นที่1นะครับเรามีสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แสดงว่าฐานเนี่ยก็ต้องกางเท่ากันซึ่งคิดตัวเลขออกมานะได้มีค่าเท่ากันกับ48นะครับถ้าเกิดพี่คิดไม่ผิดนะช่วยตรวจให้พี่ด้วยนะ <laughs> ตอนนี้48องศาใช่ไหมครับแล้วไงต่อ แล้วเราเห็นว่าโจทย์กำหนดมาโหความยาวเท่ากันหลายความยาวเลย ควรจะเฟ้นหาได้ละไอ้สามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการเนี่ย มีด้าน2ขีดด้าน2ขีดถูกไหมมีมุมเท่ากัน มีด้านสีแดงตรงนี้3ขีด3ขีดเท่ากัน แสดงว่าสามเหลี่ยมบนกับสามเหลี่ยมรูปล่างเนี่ยเท่ากันทุกประการด้วยเหตุผลก็คือเป็น ด้านมุมด้านใช่ไหมครับ ก็เลยได้ออกมาอย่างเช่นด้านที่3นะก็ต้องยาวเท่ากัน ด้วยปกติแล้วโจทย์เรื่องมุมเนี่ยไม่ค่อยเล่นกับความยาวด้านเท่าไหร่ยกเว้นในข้อนี้เนี่ยใช้ความยาวด้านเพราะว่าสุดท้ายรวมกันกลายเป็นหน้าจั่วอีกครั้งหนึ่งนะครับ มุมที่เหลือเนี่ยก็ต้องกางเท่ากันใช่ไหมมุมนี้เป็นมุม2ขีดตรงนี้3ขีดเพราะนั้น รวมกันแล้วเนี่ยเรารู้ว่า2ขีด3ขีดกับ1ขีดรวมกันกลายเป็น180 2ขีดบวก3ขีดบวกอะไรเอ่ยกลายเป็น180ตรงนี้ก็ต้องเป็นมุม1ขีดก็ต้องกลายเป็นมุม48องศา ในสามเหลี่ยม DEF เนี่ยมีมุมที่จุดยอดเป็นเท่ากันกับ48องศามุมที่ฐานก็ต้องหาได้นะครับสมมุติให้มุมที่ฐานเป็น x ก็ต้องกลายเป็น 2x บวก48องศาเท่ากันกับ180องศาเนาะย้ายไปนะครับหาร2ลงมา เพราะนั้นก็เลยได้ว่ามุม DEF เท่ากันกับมุม x เท่ากันกับ66องศาเป็นคำตอบนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูคลิปความรู้อย่างน้อยวันละคลิปนะคะ